อิจฉาแม่โอปอล์ ยิ้มหน้าพริ้มมาก เมื่อได้ซบพระเอกหล่อสุดฮอตคนนี้ อีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตอย่างบิวกิ้น พุฒิพงศ์ อัสสรัตนากุล นักแสดงหนุ่มชื่อดังที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเอเชีย โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามกัน นอกจากแฟนคลับทั่วเอเชียจะชื่นชอบและปลื้มเขามากๆ โอปอล์ ปาณิสรา อารยสกุล ก็ชื่นชอบหนุ่มบิวกิ้นไม่แพ้ใคร ล่าสุดแม่โอปอล์โพสต์ภาพขณะซบบิวกิ้น พร้อมแคปชั่นบอกว่าตาหนูของแม่ งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์บอกอิจฉาแม่จำนวนมาก บ้างก็บอกว่าโครงการแม่ชนะ อยากจะสิงตัวแม่ไปซบบิวกิ้นบ้าง